เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายเจน รัตนพิเชฎฐชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการตลาดนัดเกษตรกร ณ ตลาดนัดสหกรณ์ประมงแม่กลอง ตำบลแหลมใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม โดยมีนายวิโรจน์ ชลวิริยะกุล เกษตรและสหกรณ์จังหวัดสมุทรสงคราม กล่าวรายงาน หัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เกษตรกรร่วมเปิดงานกว่า สองร้อย คน ซึ่งจังหวัดสมุทรสงครามและส่วนราชการสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จัดทำโครงการตลาดนัดเกษตรกร Farmer Market เพื่อให้เกษตรกรมีสถานที่ที่สามารถนำสินค้ามาจำหน่ายโดยตรง ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง เป็นการเพิ่มช่องทางทางการตลาดสำหรับเกษตรกรที่ผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัยได้มาตรฐาน โดยจัดตลาดนัดเกษตรกร สาม แห่งได้แก่ หนึ่ง ตลาดนัดสหกรณ์ประมงแม่กลอง ตำบลแหลมใหญ่ อำเภอเมือง โดยจะจำหน่ายสินค้าทุกวันพุธเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา ตลาดนัดวัดภูมิรินทร์กุดีทอง ตำบลสวนหลวง อำเภออัมพวา โดยจะจำหน่ายสินค้าทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา และศูนย์เรียนรู้ตามรอยเท้าพ่อของแผ่นดิน ตำบลแม่กลอง อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม โดยจะจำหน่ายสินค้าทุกวันเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา